พี่ไมค์คะวันนี้มาในฐานะ Friend of Guerlain ค่ะเป็นไงบ้าง
โอ้ก็รู้สึกดีใจก่อน แล้วก็รู้สึกประทับใจอยู่แล้ว เพราะว่าจริง ๆ แล้ว Guerlain เป็น แบรนด์ที่เรารู้จักตั้งแต่เด็ก ๆ เลยอ่ะ เด็ก ๆ คือ 6-7 ขวบอะครับ แล้วเราก็ใช้ Guerlain อยู่มาพักใหญ่ ๆ แล้วแหละ เราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งที่เราได้เป็น Friend of Guerlain แล้วเป็นคนแรกของ Southeast Asia ก็ยิ่งประทับใจและดีใจครับ
เรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์นี้มันดียังไงอะคะมันตอบโจทย์เรายัง
คือจริงๆ ถ้าระบุเป็นผลิตภัณฑ์ก็ยาก เพราะว่าจริงๆ ดีเยอะมาก ต้องบอกว่าทั้งตัวแบรนด์เองเขามีความ heritage ยาวนาน และเป็น heritage ที่เปิดรับอะไรใหม่ ๆ ที่เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับผิว เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามทั้งภายในและภายนอกหลาย ๆ อย่างครับ ซึ่งความเจ๋งของ Guerlain คือตรงนี้ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าตัว Product เอยหรือหลาย ๆ อย่างของ Guerlain จะมีความสวยงามที่ผมเรียกว่า heritage แต่ไอตัว insight ข้างในของเขาอะเขายังแบบ develop ตลอดเวลา นั่นคือความเจ๋งครับ
อย่างพี่ไมค์เองเป็นคนแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
ครับ
รู้สึกแบบยิ่งแบบว่า ภูมิใจขนาดไหน
ก็ดีใจมาก ก็ภูมิใจมากจริง ๆ แล้ว มาอธิบายเป็นคำพูดยากนะ แต่ว่ารู้สึกประทับใจมาก อย่างที่บอกไป Guerlain เป็นแบรนด์ที่เราอ่ะเหมือนเป็นแฟน FC เขาอยู่แล้ว เราก็ดีใจที่วันหนึ่งทาง Guerlain ให้เกียรติ เราให้เป็น Friend of Guerlain ประจำประเทศไทย แล้วก็เป็นคนแรกของ Southeast Asia ดีใจมากๆโอ้ภูมิใจ
อย่างนี้คุณแม่ต้องภูมิใจมากกว่ามันเพราะแม่แบบใช้มาตั้งแต่
คุณแม่ก็ใช้อยู่คุณแม่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Guerlain
ใช่จริงๆเขาใช้ตั้งแต่สมัยนั้นแล้วเขาใช้เกี่ยวกับการแต่งหน้า แต่ว่าตอนเนี้ยเขาก็ยังใช้อยู่ ก็ดีใจครับ
อย่างนี้
โทรจริงๆ วันแรกที่รู้ปุ๊บ ก็โทรไปบอกแม่ แม่เขาก็น้ำเสียงเขาอะเราจะรู้เลยว่าเขาเฮ้ย Guerlain เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ happy
วันนี้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วย
ครับ
อยากให้พี่ไมค์ฝากหน่อยค่ะ
ก็วันนี้เป็นวันเปิดตัว AR Cream สูตรใหม่นะครับของทาง Guerlain จริงๆ ก็ต้องบอกว่า Product Line ของ Guerlain เนี่ยมันมีความเจ๋งมีความดีอ่ะเยอะมาก มันไม่ใช่เฉพาะคนที่อายุ 30 up ใช้ได้แต่จริงๆ คนที่ เริ่มเป็นวัยรุ่นก็สามารถใช้ได้ คือจริงๆ ผมเองตอน 20 ปลายๆผมเริ่มใช้แล้ว Guerlain ผมว่า Guerlain มีคุณสมบัติหลาย ๆ อย่างที่ทำให้คนเอเชียเองก็ตามสามารถใช้แล้วไม่แพ้ ใช้แล้วไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนียวเหนอะหนะจนเกินไปรวมถึง Product อื่นๆ เช่นน้ำหอมเป็นต้น ครับ
พี่ไมค์คะหนังค่ะเป็นไงคะแมนสรวงตอนนี้
ครับ ตอนนี้ก็เข้าอาทิตย์ที่ 3 ในการฉายในโรงแล้วแมนสรวงครับ จริงๆต้องขอบคุณ พี่ๆสื่อทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การ support สนับสนุนมาตลอด และขอบคุณกับคนที่มีโอกาสเปิดใจเข้าไปดูแมนสรวง เพราะจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะคิดว่า แมนสรวงเป็นภาพยนตร์ ที่ขายความจิ้นหรือเปล่าความวายหรือเปล่า ซึ่งหลายๆคนเปิดใจ แล้วเข้าไปดูแล้วคอมเมนต์ออกมาก็ positive ซะส่วนใหญ่ ซึ่งทุกคนมีความสุขนะที่ได้ดูคนที่ negative ผมก็มีโอกาสได้คุยกับเขาอะเขาก็ยังเป็น negative แต่ในเชิงของ happy ทุกคนจะบอกว่าอย่างแรกคือคุ้มที่เข้าไปดู อย่างแรกคือคุ้มที่เข้าอย่างที่สองก็คือเขาโอเค คนนี้อาจจะติดเรื่องนึง คนนี้อาจจะชอบเรื่องนึงแต่สุดท้ายทุกคนมีความสุขที่ได้เข้าไปดู ปีที่3แล้วนะ รีบไปดูนะ รีบไปดูครับ
ถึงจะไม่จิ้นแต่คนก็ยังฟินฉากบนต้นไม้ของเราอะโก
จริงๆมีหลายฉากอยู่นะผมว่าถ้าจะมองในแง่นั้นนะครับ
เออ
แต่ว่าฉากบนต้นไม้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่ตัวเข็มและฉัตรเขา นะ อะไรบางอย่างมีการคุยแล้ว รู้ถึงนิสัยใจคอกันครับ
แล้วสุด
จริงๆ ตอนนี้อ่ะมันไม่ได้แค่อยู่ในไทยแล้วค่ะ มันเริ่มโปรโมทไปต่างประเทศแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึกดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่ได้เอา ความเป็นแมนสรวงคือความเป็นแมนสรวงมันมีความไทยที่สวยงามที่เป็นสไตล์ mix culture บวกกับเนื้อเรื่องแบบสืบสวนสอบสวนอ่ะมันย่อยง่ายสนุก แล้วก็สอดแทรกความเป็นไทยแบบเต็มอิ่มในนั้นน่ะเรามีโอกาสได้โปรโมทผ่าน Instagram ของเรา ผ่าน Instagram ของค่าย และก็จะได้ไปโปรโมทที่ประเทศเพื่อนบ้านเป็นต้นและประเทศอื่นๆอีกตามแผนที่วางไว้ครับซึ่ง happy นะจริงๆแล้วการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาและขยายในเรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่ ผมเป็นคนไทยอ่ะผมก็ภูมิใจ แล้วก็อยากฝากเพื่อนๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆความเป็นไทยอัตลักษณ์แบบไทยเนี่ยมันมีความสวยงามและมีความเจ๋งมาก ถ้าเราได้ไปสัมผัสเปิดใจแล้วเข้าไปดูจริงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ควรรักษาไว้อย่างยิ่ง
หลายๆคนเขากลับมาดูหนังไทยเพราะว่าแมนสรวงค่ะพี่ MilePhakphum มันแบบ
อ๋อ
เราในฐานะนักแสดงอ่ะมันมีความรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ก็ดีใจในแง่ในดีใจในมิติของการทำงานบันเทิง คือเราต้องการแบบพี่ต้องการส่งความสุขต่อผ่านงานบันเทิงแต่แรกใช่ไหมครับการที่เราได้ส่งความสุขและได้รักษาอะไรดีๆของไทยต่อไปได้เป็นส่วนหนึ่งในการ สร้างสรรค์ในวงการภาพยนตร์ก็เป็นสิ่งที่ดีคือผมไม่เคยมองว่าเป็นการแข่งขันหรือเป็นการอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ว่าทำงานอะไรผมมองว่า งานมันควรจะรังสรรค์ ไปด้วยกันแล้วการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วทำให้หลายๆคนมีโอกาสได้เข้ามาดูหนังในโรงภาพยนตร์ผมดีใจมีความสุขเพราะจริงๆบรรยากาศในโรงภาพยนตร์คือบรรยากาศหนึ่งที่ มันทำไม่ยาก แต่ว่าหลายๆคนไม่มีโอกาสได้ทำแล้วก็หลงลืมไป วันที่เราได้มาดูกับคนที่เรารักวันที่เราได้มาดูแล้วเราได้ตั้งใจดู 2-3 ชั่วโมงเนี่ย มันทำให้เราได้อะไรหลากหลายทั้งความสนุกทั้งแง่คิดหลายๆอย่างจากหนังทำให้เราได้คุยกับตัวเองหลังออกนอกโรงก็ชวนใครได้ดูก็ดีใจครับแต่ว่าถ้าใครยังไม่ดูก็ชวนนะครับแมนสรวงยังอยู่ในโรงภาพยนตร์อยู่ครับ
อย่างหลายคนก็อยากให้มันเป็นซีรีส์ด้วยค่ะพี่มายเหมือนกระแสมันเรียกร้องว่าเออให้มันเป็นซีรีส์
อ๋อ ก็ต้องดูว่าซีรีส์เรื่องไหนน่าทำใช่ไหมฮะจริงๆแมนสรวงมันมีโอกาสเป็นซีรีส์อยู่แล้ว เพราะว่ามันมี layer รายละเอียดของตัวละครอีกเยอะ ก็ต้องดูว่าระหว่างแมนสรวงกับคินพอร์ชภาค2ไหนจะมาก่อนกัน อันนี้พูดเล่นนะนี่พูดเล่นนะ
แล้วถามว่ามีสิทธิ์แล้วจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พูดเล่นนี่พูดเล่นพูดเล่น ไม่แต่ว่าถ้าถามใจผมเนี่ยด้วยความที่เราก็รักคินพอร์ชมากๆ เราก็อยากมีโอกาสแหละที่จะได้ทำคินพอร์ชต่อไป ทำให้หลาย ๆ อย่างในคินพอร์ชสมบูรณ์แบบมากขึ้น และตัวแมนสรวงเองผมมองว่า ถ้าเรามีโอกาสได้ทำเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่หนังครับ อาจจะเป็นซีรีส์เอยเป็นละครเวทีหรือเป็น อะไรก็ตามเนี่ยบนจอทีวีมันคงเป็นอะไรที่ดี เพราะทุกคนที่ได้ดูแมนสรวงก็จะได้เห็นความเป็นไทยเรื่อยๆคือจริงความเป็นไทยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการรำไม่ใช่ของเรื่องตะโพนนะครับ ถ้าได้ดูแล้วจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องว่าวเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมันแค่ส่วนหนึ่งครับ
หลังจากนี้จะเดินสายไปโปรโมทที่ประเทศไหนบ้างคะพี่แมน
ที่มี plan แล้วตอนนี้มีลาว มีเวียดนาม ใกล้ๆเพื่อนบ้าน แล้วก็มีอีกหลายๆประเทศที่ ยังไม่จบดีลแต่อีกหลายประเทศครับ ก็พยายามจะเอา หนังไทยเรื่องนี้ความเป็นไทยหลาย ๆ อย่าง ไป ขยายและ launch ให้คนต่างชาติได้ดู มากที่สุด
แต่ก่อนจะไปต่างประเทศล่าสุดก็สานฝันการเป็นสสแล้วขึ้นรถแห่เป็นไงเอ่ย
แห่ซีนใหญ่เหมือนกัน
ขึ้นรถแห่
แอบโปรโมทแมนสรวง
ก็ดีครับ ดีขอบคุณมากนะครับ วันนี้ที่มาเดี๋ยวไปคุยกันในสภาต่อนะ <laughs> ไม่ใช่ ก็จริง ๆ แล้วมีความสุขคือมันโอเคมันสนุกแหละที่เราได้แบบ ขึ้นรถแห่เหมือนหาเสียงปราศรัย แต่ว่าความสนุกก็คือเราเหมือนได้ อยู่ใกล้ๆแฟนๆอีกแบบหนึ่งได้โปรโมทแมนสรวงในรูปแบบที่ คนโคราชที่ได้พบเห็นเขาก็อมยิ้มอ่ะ ตอนขึ้นรถแห่ก็จะมีแบบอาม่า โบกมือโบกมือเราหวัดดีเขาก็ รับไหว้แล้วเขาก็แบบอมยิ้มมีความสุข มันเป็นเหมือนแบบ เทศกาล pop up ขึ้นมาให้เขาได้ enjoy ครึ่งวันครับ
ยังไงถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ต้องเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์เนาะ
ใช่ วันนี้ยังมีในโรงภาพยนตร์อยู่ เพราะเป็นจริงๆฉายตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาเข้า week ที่ 3 แล้วก็ตอนนี้ ก็อยากให้ทุกคนไปดูครับ ยังมีโอกาสอยู่ อย่าลืมไปดูนะครับแมนสรวง
โอเคค่ะ
โอเคครับ ครับ